เมืองลาวจำปากาแฟ ชื่อร้านเหรอคะจำปากาแฟ
แม่นละจำปากาแฟซื้อร้าน
มีกาแฟอะไรบ้างคะแต่กาแฟเย็น
กาแฟนมเย็นกาแฟอะไรกาแฟนมเย็นแล้วก็กาแฟดำกาแฟโอเลี้ยง
กา กาแฟโอเลี้ยง โกโก้
โกโก้และการสโลมังหนาวสโล
อื ม อันนี้แม่ค้าคนสวย
สโลนม
อันนี้ที่ทำคือกาแฟ
อันนี้แม่นอ่ะชานม
ชาเย็นชานมเย็น
ชานมเย็น
เป็นชาเขียวเหรอคะ
จ้ะ
อันนี้ชาเขียว
ชาเขียวนี่ชาเขียว
ใส่เน เรียกกาแฟไอชานมเย็น
ชานมเย็น
อืม
สีแดงก็มี
สีแดงก็มี อ๋อ แก้วเท่าไหร่คะเนี่ย
แปดพันกีบ
แปดพันกีบ คิดเป็นเงินไทย
ประมาณมงจักบาทเนาะแปดบกเท่าใดก็จักบาทล่ะ
เท่าไหร่นะ หมื่นหนึ่งก็สี่สิบหรือปะ
หมื่นหนึ่งกะสี่สิบบาท
แต่อันนี้แปดพันกีบ
เออบ่ฮอดสี่สิบบาทสามสิบปลายบาท
สามสิบโอเค
สามสิบห้าบาท
ไม่แพง อันนี้ อ่านว่าอะไรคะเนี่ย ร้านนี้
ร้านนี้กินฟรีซื้อสิบแถมหนึ่ง
ซื้อสิบแถมหนึ่ง
ซื้อสิบถุง
แล้วก็ถึงแปดอะไรนะคะเนี่ย
ฮะแปดราคาแปดพันกีบ
อ๋อ ราคาแปดพันกลีบ
นี่ค่อยบอกราคาแปดพันเลยแม่อยู่ในราคาแปดพันกีบ
แปดพันกลีบ
ค่อยไม่ได้ตัว
ร้านจำปากาแฟ โห นมนี่ เยอะมาก อันนี้ก็ใช้คาร์เนชั่น
เมนู
เมนูนะคะ มีกาแฟเย็น กาแฟดำ อะไร ชามะนาว โอวัลติน โกโก้ ชานมเย็น สีแดง สีดำ เมื่อกี้แม่ค้าบอกแล้ว อ่ะ เสร็จแล้วกาแฟ โห ถุงพอๆกับเมืองไทยเลยเนาะ
อยู่พุ่นก็ราคาเท่ากันบ่
ไหนคะ
อยู่อยู่ไทยก็ราคาเท่ากันวะท่งเท่าไหร่
ไทย ไทยน่าจะยี่ ยี่สิบห้านะคะ
โอ้อันนี้สามสิบห้า
อืม
เลิกกันสิบบาท
ต้นทุนต้นทุนสูงกว่า
ก็ชิมดูเบิ่งอร่อยไหม
อร่อยนะ แต่ว่าอันนี้ซื้อสิบ
แถมหนึ่ง
แถมหนึ่ง ที่ร้านจำปากาแฟ ที่ที่ไหนนะคะเนี่ย ที่ที่เนี่ย
แสนอ่าทางแบงแสนศูนย์
อ๋อ บ้านแสนซุ้ม โอเค เนี่ยเจ้าของร้านคนสวยได้แล้วค่ะ กาแฟ ชานมเย็น ที่บ้านแสนซุ้ม
ชิมดู
ชิมก่อน
เอากาแฟนมเย็นมาให้ผู้นั้นบ่
อืมหวานมันดี ไม่เป็นไรค่ะ อร่อยค่ะ นี่ กาแฟจำ ร้านจำปากาแฟ มีมีดอกจำปาด้วย